بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ครับสลามถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับวันนี้วิชาฟิกนะนักเรียนก่อนจะเรียนครับยกมือขึ้นขอดุอาครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมร็อบบีซิดนีอิลมันวะรซุกนีฟะฮมันโอ้อัลลอฮ์โปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจ ให้แก่ฉันด้วยเถิดอามีน นักเรียนครับคาบที่แล้วครับเราเรียนในเรื่องของรุกลอิสลามทั้ง5เราย้อนกลับมาทวนก่อนนะรุกลอิสลามนั้นมีอยู่5ประการ 1. กล่าวคำปฏิญาณตน 2. ดำรงละหมาด 3. จ่ายซะกาต ในคาบที่แล้วเราเรียนข้อที่4ก็คือ การถือศีลอด นะจำได้ไหมครับศีลอดนะ ศีลอดคืออะไรรู้จักไหมนักเรียนศีลอดก็คือ การยับยั้งตัวเองจากบรรดาประการที่ทำให้เสียศีลอดซึ่งในวัยของนักเรียนเนี่ยครับนะในเรื่องของการถือศีลอดนั้นก็จะเป็นเรื่อง สิ่งที่ทำให้เสียศีลอดส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของการกินและการดื่มเพราะฉะนั้นสำหรับนักเรียนครับพวกเราก็คือยับยั้งตัวเองจากการกินและการดื่มนะการกินและการดื่มตั้งแต่เวลา ช่วงแรกของตอนเช้าไปถึงช่วงแรกของกลางคืนนั่นก็หมายถึงเวลาตั้งแต่เวลาซุบฮีไปจนถึงเวลา มักริบนะครับแล้วใครบ้างครับที่จำเป็นจะต้องถือศีลอดที่จำเป็นต้องถือศีลอดคือทุกๆคนที่เป็นมุสลิมนะย้ำเลยคนที่เป็นมุสลิมครับน่าจะมีสิทธิ์ที่จะถือศีลอดนะโดยมุสลิมคนนั้นจะต้องครบเงื่อนไขจะมีเงื่อนไขของมันครับสำหรับบุคคลที่เป็นมุสลิมที่ศาสนาจะอนุญาตให้เขานั้นถือศีลอด และจำเป็น หมายถึงฮุกมวาญิบวาญิบแปลว่าทำได้บุญไม่ทำถูกลงโทษนะในเดือนอะไรครับเราถือศีลอดวัดดูในเดือนรอมฎอนนะจำดีๆมุสลิมนั้น วาญิบถือศีลอดในเดือนรอมฎอนโดยเด็กๆนะครับจะถูกผู้ปกครองใช้ให้ฝึกถือศีลอดเมื่ออายุได้7 ขวบนะ7 ขวบที่ต้องฝึกถือศีลอดแล้วครับนะ หน้าต่อไป เราไม่กินไม่ดื่มตั้งแต่เวลาซุบฮีละศีลอดเมื่อเข้าเวลาละหมาดมักริบนะครับอันนี้นักเรียนเปิดหนังสือครับหน้าที่38อ่านพร้อมคุณครูเลยหน้าที่38นะครับ38นั้นเป็นเรื่องของอัสซิยามูการถือศีลอด นะคำสั่งเขาครับข้อ1ครับอ่านประโยคต่อไปนี้ 1. เราเป็นผู้นับถือศาสนาอิสลามจำได้ไหมมันสืบเนื่องมาจากรุกลอิสลามข้อที่1 จากการที่เรานั้นกล่าวคำปฏิญาณตนจากการที่เรานั้นเป็นมุสลิมตั้งแต่กำเนิดนั้นเราจะถือว่าเราเป็นผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนะเมื่อนับถืออิสลามก็จะมีสิ่งที่ศาสนาอนุญาตให้เราปฏิบัติซึ่งสิ่งที่เราปฏิบัตินั้นก็จะนำพาเรานะไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในโลกนี้นะครับ 2ครับเราจำเป็นต้องถือศีลอดเราจำเป็นต้องถือศีลอดจำคำว่าจำเป็นได้ไหมครับจำเป็นใน หน้าที่แล้วนะครับที่คุณครู ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยครับจำเป็นในตรงนี้หมายถึงว่าฮุกมวาญิบวาญิบแปลว่าทำได้บุญไม่ทำถูกลงโทษเพราะฉะนั้นบุคคลใดที่เขาเป็นมุสลิม นะ ศาสนานั้นนะอนุญาตให้เขาถือศีลอดโดยฮุกมของมันนั้นเป็นวาญิบนะวาญิบแปลว่าทำได้บุญไม่ทำถูกลงโทษเพราะฉะนั้นเมื่อใดใครก็ตามครับเมื่อเขา ครบเงื่อนไข นะเขาก็จำเป็นจะต้องถือศีลอดทิ้งไม่ได้รอมฎอนมาถึงปั๊บเนี่ยเราจะเห็นบุคคลที่เป็นมุสลิมเขาถือศีลอดนะเพราะฉะนั้นต้องพยายามตรงนี้ทำให้เราเนี่ยจำเป็นต้องฝึกหัดถือศีลอดตั้งแต่อายุ7 ขวบเพราะถ้าเราไม่ได้ฝึกเราไม่ได้หัดการหยุด นะกินหยุดดื่มก็จะกลายเป็นเรื่องยากเรื่องลำบากสำหรับพวกเรา 3ครับมุสลิมทุกคนจะต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอนคำว่าทุกคนที่นี้หมายทุกคนที่ครบเงื่อนไข ต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอน 4ไม่กินไม่ดื่มในวันที่ถือศีลอดนะ ในเวลากลางวันนะครับนะในเวลากลางวันกลางวันหมายถึงตั้งแต่เวลาซุบฮีไปจนถึงเวลา มักริบเราจะไม่กินและไม่ดื่มนะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่กินไม่ดื่มเลยทั้งกลางวันและกลางคืนไม่ใช่ศาสนานั้นอนุญาตให้เรากินนะ ในเวลากลางคืนนั่นคือหลังจาก มักริบเป็นต้นไปนะ จนถึงเวลาซุบฮีเมื่อเข้าเวลาซุบฮีเราก็จำเป็นจะต้องถือศีลอดนะครับอ่ะทีนี้มาหน้า 19ครับแบบฝึกหัดหน้า 39จับคู่ให้ถูกต้องจับคู่ให้ถูกต้องนะมันจะมีคำครับ ดูฝั่งนี้ก่อนครับฝั่งนี้นะฝั่งที่ครูเขียนเลขหนึ่งนี่เขาเขียนว่าเราเป็นคนเราเป็นคนคนอะไรครับรอมฎอน อิสลาม กิน ถือศีลอด เราเป็นคน อิสลามโยงเส้นมาเลยลูกเราเป็นคนอิสลามนะครับ ข้อที่สองครับ เราจำเป็นต้อง รอมฎอนอิสลาม กินถือศีลอดเราจำเป็นต้องถือศีลอด ข้อที่สามครับ มุสลิมถือศีลอดฟัรดูในเดือนอะไรรอมฎอนอิสลามกินถือศีลอดถือศีลอดฟัรดูในเดือนรอมฎอน ข้อที่สี่วันที่ถือศีลอดจะต้องไม่อะไรครับเหลืออันสุดท้ายไม่กิน นะ ในแบบฝึกหัดนี้ครับเขาก็จะทำให้เรารู้จักว่าอ๋อถ้าเราเป็นมุสลิมครับนะเราจะต้องถือศีลอดแล้วก็หยุดดื่มหยุดกินนะแบบฝึกหัดอีกหนึ่งครับ ในคำสั่งเนี่ยเขียนว่าระบายคำตอบที่ถูกต้องไม่ต้องหรอกครับเราลากเส้นไปหาพอเราเป็นคนมุสลิมหรืออิสลามทีนี้ประโยคสองอันนี้เหมือนกันเลยครับนะ พอมาอย่างนี้ครับเราอาจจะต้องลากเส้นไปหาคำว่าเราเป็นคนมุสลิมนะอิสลามนั้นเป็นศาสนาของเรานะอันที่สองครับเราจำเป็นต้อง ยืนหรือว่าถือศีลอดเราจำเป็นต้องถือศีลอดเพราะในเรื่องนี้ในบทนี้นั้นเขาพูดถึงเรื่องของการถือศีลอดนะ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ